ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง oppo r1001 หรือ oppo Joy นั่นเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยซื้อมาปุ๊บ มันจะให้พื้นที่มาแค่1กิกกว่าๆนิดๆเองนะ แล้วทีนี้มันไม่พอนะครับ แต่ผมมีวิธีอัปเดตมันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณเข้าไปที่การอัปเดตระบบนะครับ แล้วก็รอให้มันอัปเดตมันจะขึ้นไฟล์อะไรขึ้นมา ไฟล์เดียวเองครับให้คุณกดเข้าไปแล้วก็กดยืนยันอะไรต่างๆแล้วก็ยืนยันได้หมดนะครับ มันจะลบข้อมูลทุกอย่างคุณมาหมดเลยนะครับ แต่คุณยอมเพื่อที่จะเอา4กิกกลับมาไหมล่ะ ถ้าคุณยอมให้มันลบคุณแค่สูญเสียข้อมูลไปเดี๋ยวคุณจะได้มาตั้ง4กิกนะครับ แต่ของผมอัปเกรดแล้วก็เลยมันไม่ขึ้นแล้วนะครับยินดีด้วยเป็นเวอร์ชันล่าสุดสำหรับใครยังไม่อัพก็ทำตามวิธีผมนะพอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บอัปเดตเดี๋ยวมันจะรีเครื่องมาปุ๊บทุกอย่างจะถูกรีเป็นค่าเริ่มต้นหมดเลยครับ เพลงอะไรหายหมดอะไรหายหมด นอกจากการ์ดดีมันจะไม่หายสติ๊กถูก เอาล่ะสมมติว่าหายหมดแล้วปุ๊บอันนี้หายแล้วนะครับ ให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่าครับ อันนี้สมมติเปลี่ยนแล้วเริ่มอัปเดตแล้วนะครับเพิ่มเติมมาล่าสุดเลยครับ อันที่2ครับเปลี่ยน partition ครับ แล้วก็ติ๊กถูกนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนเลยกดปุ่มนี้เลยครับแต่ผมไม่กดนะครับ แล้วก็มันก็จะรอมันรีเครื่องอีกรอบนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาก็จะกลายเป็น4กิกอย่างนี้นะครับ มาทำให้ดู เห็นไหมครับ ต้อง2ขั้นตอนนะครับ โอเค ครับวันนี้ก็ฝากถึงคนที่ยังทำไม่เป็นด้วยครับก็ขอ